นี่ แม่ลีกำลังศึกษาวิทยายุทธนะคะ เตรียมซื้อหวยนะคะ เออ ศึกษาตัวเลขนะคะ ดูมาดนะคะดูมาด ที่ปิดปากนี่คือกินหมากนะคะบอกว่าจะได้ จะได้ครั้งครั้งได้ครั้ง ดูนะเย็นนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ เอ็ดถ่ายไว้จะได้ไปประกอบนะคะ
พอแล้วไม่ดู
กำลังศึกษาค่ะ ศาสตร์แห่งตัวเลข ออกอะไรแม่
ออกเลขที่เราไม่ซื้อ
อ้าว
เลขที่เราไม่ซื้อค่ะ
ทูบแม่เห็นอะไร
สามเก้าหกมันออกสามเก้าห้าค่ะเสียใจสุด้
โอ ซื้อลงนิดเดียวเองเนาะ
โอ้ โอ้ยซื้อลงทำไมค่ะ มีแต่ขึ้นเนาะ สามเก้าหก ออกสามเก้าห้าโอ้
ไม่แน่จะได้รางวัลใกล้เคียงนะคะ
อ๋อค่ะคงใกล้เคียงจริงๆแหละค่ะ
นี่คืออาการหลังหวยออกนะคะ
ล้างหวยออกนะคะมันออกไม่ไกลค่ะ
เลขทูบสามเก้าหก
ออกสามเก้าห้านี่คิดดูสิ
โอ้
กินกล้วยค่ะกินกล้วย
กินกล้วยไปพลางๆนะคะ
แม่ก็กินกล้วยไปพลางๆนะคะ
อืม ไม่เป็นไรค่ะยังมีกล้วยให้กินเนาะ
นี่ค่ะ
อืม
ไม่อดไม่อยากหรอกกล้วย
อืม
นี่ค่ะธูปที่บูชามานะคะ สามเก้า สามหกเก้า ก็สามหกเก้าสามเก้าหกมันออกสาม
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ นี่เราก็ซื้อแต่
เฉียดไปนิดเดียว
เฉียดไปค่ะเม็ดเดียว เสียดายเนาะ สามหกเก้า คุณแม่ลีก็ซื้อแต่สามหกเก้าสามเก้าหก แต่มันออกสามเก้าห้าค่ะ เสียดายจริง นี่ค่ะใกล้เคียงที่สุดนะคะ
หก
ซื้อหลายใบ
หกสามศูนย์ห้าเก้าหกมันออกเลยคะ
มันออก สาม เก้าห้า
อืม
ค่ะ
ใกล้มากค่ะงวดหน้าใหม่นะคะ
เก้าห้าเก้าหกนะคะ
งวดหน้าใหม่ใช่
<laughs> งวดหน้าเอาใหม่นะคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วค่ะ
นี่ค่ะอาการหลังหวยออกนะคะ กำลังพิจารณานะคะ โหหลายใบเลยนะคะ
อืม หกเก้า อืมตรวจละ
ตรวจได้ยัง
ยังไม่ตรวจ นี่หกเก้าเฮ้ยเก้าหก
โอ้โห ใกล้เคียงมากเลย
เอามาทำไม
ออกสามเก้าห้า เก้าหกหกเก้าเยอะแยะเลย ไหนไหน อือห
สองหกเก้า
ื อ
เจ็ดหกเก้า
หลายใบเชียวนะคะ อืม โอ้โหเศรษฐีเลยนะนี่ถูก อืม ใกล้เคียงนะคะใกล้เคียง มีใกล้เคียงเลขล่างนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหกหนึ่งแต่ไม่มีหนึ่งห้าเนาะ เพราะห้าหนึ่งมันเพิ่งออกไปเนาะ
มีหนึ่งห้าแต่ ไม่เอาค่ะ
อืม
เอาแต่หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
อืม รู้สึกท้อแท้ไหมคะ
เสียใจค่ะไม่ท้อแท้หรอกค่ะ
อีกสิบห้าวัน
อีกสิบห้าวันเจอกันนะคะ <laughs>
ไม่เป็นไรกองฉลากไม่หนีไปไหนนะ
ค่ะ เยอะเลยนี่
กี่ใบคะทั้งหมด
ยังไม่นับ <laughs> ยังไม่นับนะคะ
เก้าห้าเก้าหก
เก้าหกค่ะแต่เก้าห้าไม่ซื้อซื้อแต่สามเก้าหก
อืม
หลายใบเลยค่ะไม่ไม่ออกสามเก้าหกมาออกอะไรสามเก้าห้าเสียใจมากเลย
อืม เฉียดไปเฉียดมา
ล่างก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกแล้วหนึ่งห้าก็ไม่ซื้อนะคะ
อืม อาการหลังหวยออกค่ะ
อาการหลังหวยออก ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ยิ้มแห้งๆ <laughs>